อันไหนว่ามึงเป็นไอ้เสือ กูว่าไปลักลูกไก่ชนเรินไอ้เท่ง รุ่งเช้าไอ้เท่งมาแล้ว มาถึงเรินเลย มันว่าลูกไก่มันอยู่เรินกู ถึงมึงเป็นโจรได้พรือวะ ฮะ มึงมาเร็วมั้ง มึงลักพรือ เจ้าเตะตามมาถึงเรินเลยอะ ไอ้ไรวะ บอกเนี่ยว่าโจร มึงเนี่ยว่าเสือ
แต่ว่ามันพันนี้ บ่าวทอง แต่ว่าชวนกูไปที่วัดเจดีย์ เขาแก้บนลูกซัด 1 ล้านนัด ถึงกูไปนั่งฟังว่า 1 ล้านนัดมันดังนานเท่าใด กูฟังไปฟังมาจนหูหนวกพันถึงกันเลย ไม่ได้ยินจนถึงวันนี้แล้วนี่
โอ้ หูหนวกกันแล้ว ใช่ไหม
อันเดียวว่ากูเหนื่อยจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
กะนั้นแหละ มึงมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวถึงลูกไก่ตัวเล็กกันมึงใส่ที่เป้าหน้าอก ถึงมันลั่นเปียบ เปียบ เปียบ
จำพันพรือก็จำเลย แต่กูไม่ได้ยินเสียงลูกไก่ร้อง กูก็สงสัยอยู่แล้วว่าไซลูกไก่มันไม่ร้องสักแอะ
ก็ถามกันว่าอะไรดัง เสียงอะไร ทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
แต่ว่ากูไม่ได้ยิน
นัก
อันนี้ 3 วันแล้วที่หูไม่ได้ยินเลย บ่าวทองเออ สงสัยต้องไปหาหมอธนวัฒน์ที่ต้นเลียงแล้ว
ไปหาหมอนวด จับเส้นตรงนั้นยุกยิกยุกยิกตรงสามที รับรองหายปืด
<laughs> แต่ว่าแหลงกะแหลงนะ กูโกรธมึงไม่หายทีนะบ่าวทอง
โกรธกูเรื่องอะไร นี่ไอ้ลักลูกไก่ก็ไม่ได้ผล เรื่องอะไร
ที่ว่ามึงไปนั่งร้านอาหารที่นี่มึงไม่ชวนกูสักคำ ซึ่งมึงให้มีสาวๆ มานั่งตักกันด้วย เสียงเขาเล่าให้กูฟัง ไซที่มึงไม่ชวนกูไปกันนี่บ่าวทอง
กูลืม
หัวจอ
ว่าแหลงก็แหลงนะ ไอ้เหวาเออ เรื่องในสาวๆ นั่งตักนี่กูหลาบแล้ว 100% หลาบ
และสาวๆ นั่งตักแล้วหลาบไซวะ
ที่นั่งตักนี่ไม่ใช่มันนั่งตักกู มันนั่งตักกับแกล้มนั่น กับแกล้มที่กูสั่งมาเสียยัง จ้า กูไม่ทันได้สักคำ เออ ไปกันนั้นกาที่กูไม่ได้ชวนมึงไปแลกคืนนั้น เดี๋ยวกูพาไปกินข้าว ไปมาร้านขายข้าวไอ้เจ้านี่ กูแลแม่ค้าอยู่อ่ะ ลองไปแซมเปิลทาบทามลองแลที
ก็ร้านขายข้าวที่อยู่ที่ใต้ถนนตรงนั้น
เออ
โอ้ แม่ค้าแลสวยดีบ่าวทองเออ ถ้าพันนั้นไป
มา เดี๋ยวไป ไป ไป
สวัสดีค่ะพี่บ่าว พี่บ่าวที่สั่งไร มาสั่งกับข้าวเลย มาสั่งได้นะคะ ที่ร้านน้องมีทุกอย่างนะคะ ถูกหลักอนามัย สะอาด น่ากินค่ะ
ใช่ พี่ว่าถูกหลักอนามัยอย่างน้อย ร้านน้องต้องถูกหลักโรงพยาบาล
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
ครับ ถูกหลักเลยก็ ถูกหลักโรงพยาบาล <laughs> น้องมีผัดกะเพราไหมอะ
อ๋อ ผัดกะเพรามีค่ะ
พี่เอาผัดกะเพราเผ็ดๆ แต่ว่าไม่ใส่ดีปลี
อุ๊ย ตายแล้ว <laughs> เผ็ดๆ ไม่ใส่ดีปลี แล้วเผ็ดตรงไหนล่ะคะพี่บ่าว
<laughs> พี่แหลงเล่น พี่แหลงเล่น พี่อยากจะถามว่าน้องสาวนี่ชื่ออะไร
อ๋อ ฉันชื่อส้มค่ะ
อ๋อ ชื่อสมปรารถนา
ไม่ค่ะ
สมน้ำหน้า
ไม่ค่ะ สมเพชร
ชื่อสมเพชร ใช่แล้ว
น้องสาวชื่อจริงชื่อสมเพชรค่ะ แล้วชื่อเล่นนะน้อง จริงจังพลังเข้มค่ะ
<laughs> ถูกใจ ถูกใจ น้องสาวขายของหวานกันไหมล่ะน้อง
ขายค่ะ มีทุกอย่าง โอเลี้ยง ชายงชาเย็นนะคะ
ถ้าพันนั้นพี่สั่งชานมหนึ่งแก้ว
อ๋อ ได้นะคะ
แต่ว่าพี่เอาแต่ชาอย่างเดียว
อ๋อ ทำไมเอาแต่ชาอย่างเดียวล่ะคะพี่
เพราะว่านมแถวนี้มีแล้ว
อุ๊ย ตายแล้ว
<laughs> นึกรวยแล้ว มึงนึกรวยแล้ว
ทราบว่าพี่เอาข้าวไรมั่งคะพี่คนหลังคะ เอาข้าวไรคะ
พี่เอาข้าวขาหมูน้อง ข้าวขาหมูยังไหม
มีค่ะ แล้วพี่เอาข้าวไรคะ
พี่ชอบกินอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องมีสัตว์อยู่ข้างใน
พี่กินอะไรอะคะ หมู เห็ด เป็ด ไก่
พี่ชอบกินสัตว์ที่มันมีปีก
อ๋อ สัตว์ที่มีปีก นกเหรอ หรือว่าค้างคาว
ไม่เอาค้างคาว กลัวที่เป็นโคโรนาโควิด
อ๋อค่ะ งั้นเอาข้าวมันไก่
พี่กินทุกอย่างที่มีปีก ยกเว้นเครื่องบิน
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาแหลงเพราะว่ากูแล้ว แล้วไหนว่าหูหนวก แต่ตอนนี้แหลงเห็นลูกฟัง ข้าเพิ่งจะฟังและเข้ามาร้านนี้เดี๋ยวจอยนี่เดี๋ยวว่าชอบ โอ้ แสดงว่าหูดีแล้ว สงสัย
Yeah. Oh no!